สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดต Lightroom นะครับ ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน10.2 นะครับผม สิ่งที่อัปเดตในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมี การ sync ตัวค่า adjust รูปนะครับ ที่เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงให้ดูนะครับว่ามันเร็วขึ้นขนาดไหน และทำไมผมต้องมาทำคลิปนะครับ คือ เล่า background ก่อนว่า เวอร์ชันก่อนๆอ่ะ ตอนที่เราจะ sync ค่า การปรับแต่งอ่ะไปถึงรูปอื่นๆอ่ะ มันทำได้ช้ามากนะครับ มัน sync แล้วใช้เวลานานมาก แต่มาเป็นเวอร์ชัน10.2 เนี่ย การ sync ค่าการปรับแต่งครับ มันทำได้ไวแล้ว คือมันรอโหลดเร็วมากไว้มันรอโหลดแค่แป๊บเดียวนะครับ มันทำได้เร็วมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูที่ Lightroom เลยนะครับผมแล้วก็มาดูว่าการ sync มันเร็วขึ้นยังไงนะครับผมมาที่หน้า Development เลยนะครับ จากนั้นก็ปรับแต่งรูปตามต้องการนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เลือก preset มาสักอันหนึ่งนะครับผมแล้วผมก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ sync setting อันเนี้ยไปยังที่รูปอื่นๆนะครับผมก็จะเลือกโดยการที่กด Shift เลือกนะครับ ลากคลุม ทั้งหมดเลยนะครับ และ เวลาเราจะ sync นะครับ ให้เราไปกดที่ตรงนี้นะครับ จะมีเขียนคำว่า sync นะครับ กดหรือเราจะกด Ctrl Shift S ก็ได้นะครับผม มันก็จะไปอยู่ที่ เมนู Sync Setting ก็จะโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการเลือกค่าที่เราจะต้องการ sync เนาะ ในที่นี้เราจะเช็ค all นะครับทั้งหมดนะครับ แล้วผมจะกด sync นะครับ ปึ๊บ สังเกตตรงนี้นะครับ เร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองใหม่ ผมลองใหม่นะฮะผมลองใหม่ เดี๋ยวผมจะ sync ไป ภาพทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับผม มีทั้งหมด182 ภาพนะครับที่ select อยู่นะครับผม แล้วผมก็จะทำการ sync นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ความเร็วของมันนะครับ กด sync ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเร็วมากนะครับ คือถ้าใครใช้เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้จะรู้ดีว่าการ sync ภาพ ในจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ย มัน ทำได้ช้ามากๆนะครับผมกว่าที่ตัว Lightroom จะประมวลผลให้เราเสร็จเนาะ ซึ่งเวอร์ชันเนี้ยทำได้เร็วขึ้นมากๆนะครับผม ก็นี่แหละครับเป็นอัปเดต ล่าสุดของเวอร์ชัน10.2 นะครับ ว่าที่มีอะไรพิเศษนะครับ ส่วนอื่นเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกอัปเดตพวก camera เนาะ อัปเดตโหมด camera แล้วก็ lens ใหม่นะครับผมที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อที่จะให้เปิดไฟล์ RAW ใน Lightroom ได้เนาะ โอเค ยังไงวันนี้ ไปก่อนนะครับ ฝากกด like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไร comment ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะมาตอบทุก comment เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย